ข้อความปรากฏขึ้น Ringling College of Arts and Design ขอเสนอ A Short Film The Wishgranter น้ำพุลิขิตรัก ในเวลากลางคืน น้ำพุศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ใจกลางของหมู่บ้าน พี่หนวดกำลังเดินตรงไป เขาจูบเหรียญแล้วโยนลงไปในน้ำพุ เหรียญจมลงใต้น้ำแล้วค่อยๆไหลลงตามท่อ เหรียญหล่นลงทับกองเหรียญในท่อ หมีคิ้วเข้มนั่งจ้องอยู่ เขาเหลือบมองเรดาร์สีเขียวที่กำลังหมุน เขากลับมามองแผงควบคุมบนโต๊ะที่มีปุ่มมากมาย แล้วกดปุ่มสีเขียว กลุ่มควันกากเพชรสีเขียวลอยผ่านท่อขึ้นไป พี่หนวดหันหลังให้น้ำพุ มีแสงสีเขียวสะท้อนออกมา แบงค์ใบหนึ่งลอยมาปะทะหน้าเขา เขายิ้มแล้วเดินจากไป ที่ป้ายรถ รถเมล์สีเขียวขับเข้ามาเทียบป้าย ประตูรถเปิดออก ชายเสื้อแดงก้าวลงจากรถ เขาหยิบเหรียญออกมาจากกระเป๋ากางเกงแล้วเดินตรงไป ที่ร้านดอกไม้ หญิงสาวใส่แว่นกำลังเก็บร้านของตัวเอง เธอคว่ำกระปุกเงิน มีเหรียญหล่นลงมา เธอเงยหน้ามองน้ำพุแล้วเดินตรงไป ชายเสื้อแดงและหญิงใส่แว่นยืนอยู่ตรงข้ามกัน มีน้ำพุคั่นกลาง ทั้งคู่ต่างโยนเหรียญลงไป เรดาร์รูปหัวใจสองดวงปรากฏขึ้นบนจอ หมีคิ้วเข้มเงยหน้ามอง เหรียญสองเหรียญติดกันอยู่ในท่อ หมีคิ้วเข้มกดปุ่มสีชมพู ควันสีชมพูลอยขึ้นไปดันเหรียญแต่ก็ยังคงคาอยู่ในท่อ หมีคิ้วเข้มตกใจหล่นจากเก้าอี้ ผู้หญิงใส่แว่นถอนหายใจ ส่วนผู้ชายเสื้อแดงผิดหวัง ทั้งสองหันหลังเดินกันไปคนละทาง หมีคิ้วเข้มรีบกดปุ่มปล่อยควันสีชมพูหลายครั้ง แต่กลุ่มควันสีชมพูจำนวนมากยังคงดันเหรียญที่ค้างท่ออยู่ไม่ได้ เขาตกใจแล้วรีบวิ่งไปหยิบกล่องอุปกรณ์ฉุกเฉิน เขาเปิดกล่องหยิบลูกแก้วดอกหญ้าออกมาแล้วกดหนึ่งครั้ง เขาใช้หัวดันฝาท่อขึ้นแล้วโผล่มาบนพื้นถนน เขาเหลือบมองทางซ้าย ชายเสื้อแดงเดินห่างออกไปจากน้ำพุ แล้วเหลือบมองทางขวา หญิงใส่แว่นก็เดินไปอีกทาง หมีคิ้วเข้มโยนลูกแก้วดอกหญ้าขึ้นไปจากใต้โต๊ะ มันลอยขึ้นแล้วตกลงบนกอดอกไม้ มีดอกหญ้าสามดอกโผล่ขึ้นมา หญิงใส่แว่นแปลกใจแล้วหยิบขึ้นมาดู แล้วปาดอกหญ้าลงถังขยะ ชายเสื้อแดงเดินห่างออกไป หมีคิ้วเข้มโยนลูกแก้วดอกหญ้าไปโดนหัวเขา ดอกหญ้าเยอะแยะลอยขึ้นฟ้า ดอกหนึ่งลอยไปตกบนโต๊ะ พี่หนวดเป่าดอกหญ้าจนที่ครอบอาหารสีเงินสั่น เขาเปิดมันออก มีเหรียญทับกันเป็นกอง หมีคิ้วเข้มหยิบบูมเมอแรงออกมาจากกล่องอุปกรณ์ฉุกเฉินแล้วขว้างไป มันลอยไปตัดดอกไม้ หญิงใส่แว่นหันมาดูแล้วตกใจ บูมเมอแรงลอยต่อไปเฉียดหัวชายเสื้อแดง แล้วลอยต่อไปฟาดหัวพี่หนวด มีเหรียญกองใหญ่จากฟ้าเทลงมาทับเขาหมีคิ้วเข้มนำกระสุนควันใส่ปืน เขากลับด้านปืนเลยเผลอยิงเข้าตัวเอง ควันสีทองพาเขาลอยขึ้นไปบนฟ้า แล้วลอยผ่านชายเสื้อแดงกับหญิงใส่แว่นไป แล้วควันก็พาเขาตกลงมาจากฟ้าสู่ถังขยะ ในกล่องอุปกรณ์ไม่มีอะไรเหลือแล้วหมีคิ้วเข้มโยนกล่องทิ้ง พี่หนวดหอบถุงเหรียญเดินเข้ามา เห็นหมีคิ้วเข้มนั่งอย่างหมดหวัง เขาหย่อนเหรียญหนึ่งเหรียญลงกล่องอุปกรณ์ฉุกเฉินเปล่าที่เปิดอ้าอยู่แล้วเดินจากไป หมีคิ้วเข้มฉุกคิดอะไรบางอย่างขึ้นได้ เขาหยิบเหรียญในกล่องแล้วรีบวิ่งไปที่น้ำพุ ชายเสื้อแดงยืนรอรถเมล์ส่วนหญิงใส่แว่นเก็บของขึ้นรถ หมีคิ้วเข้มปาเหรียญลงน้ำพุ เหรียญค่อยๆจมลงใต้น้ำแล้วไหลลงไปตามท่อจนไปดันเหรียญสองเหรียญที่ขัดกันอยู่ออก หมีคิ้วเข้มยืนรอหน้าน้ำพุอย่างใจจดใจจ่อ พื้นเริ่มสั่น ควันกากเพชรสีชมพูลอยคลุ้งออกมาจากน้ำพุหมีคิ้วเข้มตื่นเต้น ชายเสื้อแดงก้าวขึ้นรถเมล์ควันสีชมพูลอยตามเขาเข้าไปในรถ แล้วพาตัวเขาลอยไปที่น้ำพุ ควันสีชมพูลอยไปที่ร้านดอกไม้ แล้วพาหญิงใส่แว่นลอยไปที่น้ำพุ ชายเสื้อแดงและหญิงใส่แว่นถูกพามาที่น้ำพุ ทั้งคู่ลอยมาชนกัน เงยหน้ามาสบตาแล้วต่างเขินอาย ดอกไม้ลอยมาติดหัวชายเสื้อแดง หญิงใส่แว่นหัวเราะเบาๆ ชายหนุ่มหยิบดอกไม้ออกจากหัวตัวเองแล้วยื่นให้หญิงสาว หมีคิ้วเข้มมองดูด้วยสีหน้ามีความสุข เขามุดกลับลงท่อใต้ดิน ข้อความปรากฏขึ้น จบบริบูรณ์ รายชื่อผู้จัดทำ เสียงบรรยายภาพ โดย นางสาวนีนารินทร์ ครุจิต จัดทำขึ้นเพื่อการศึกษาเท่านั้น